ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ ที่เห็นอยู่นี้คือวัดถ้ำเขาปางนะครับ อยู่อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรียังเขตติดต่อของ อำเภอศรีเทพครับ เป้าหมายก็เดินทางกลับบ้านทางแวะผ่าน น่าจะแวะศรีเทพเมืองโบราณอุทยานประวัติศาสตร์ แหล่งมรดกโลกทางประวัติศาสตร์ ของไทยลำดับที่ 7 ของไทยแล้วก็เป็นลำดับที่ 4 ทางประวัติศาสตร์ แต่นี่คือวัดถ้ำเขาปางนะครับ ระหว่างทาง ขึ้น เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศภายในวัดนะครับว่าเป็นยังไง ในวัดก็ประมาณนี้ นี่ดูรอบๆบริเวณ ก็มีจุด ทำบุญ สำหรับ วัดถ้ำเขาปางครับ เขาก็จะมีทางเดินขึ้น สู่ นี่อยู่เหมือนกัน เขาบอกว่าอะไรนะ ธนาคารบุญดีครับ วัดทำบุญ อันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้า นี่ผมมาถึง7 โมงกว่าครับทางผ่านก็เลยแวะ ดูนะครับ นี่ก็เป็นทางเดินขึ้น ก็เป็น ได้แบ็กกราวเชิงเขาก็เลยดูเด่นสวยงาม ประมาณ นี่มันทางเดินขึ้น ก็ภายในบริเวณวัด ก็จะประมาณนี้ครับ ทางด้านหน้า ภายในวัด วัดถ้ำเขาปางครับ ก็พอขึ้นมาอีกด้านหนึ่งก็ จะมีรูปปั้นเกจิอาจารย์ดังครับ3 องค์อยู่ข้างบนครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ทวดด้วยองค์หนึ่ง ที่ด้านข้างทางซีก ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะออกจากจุดนี้ผมจะพาขึ้นข้างบนนะครับว่า ทัศนียภาพข้างบนจะสวยงามขนาดไหน นี่เป็นมุมเหลี่ยมด้านข้างครับ สำหรับทางขึ้นมาที่เจดีย์นะครับ ถ้าใครไม่อยากขับรถขึ้นมา ก็มีทางเดินขึ้นครับก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่ ก็นี่จะเป็นทางลงไปสู่หน้าวัดที่ผมขึ้นมา พระที่เห็นองค์ใหญ่ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ครับเหมือนเป็นแผ่น อะไรสักอย่าง นี่ผม จะพาขึ้นที่ เจดีย์นะครับว่า จะให้ดูวิวข้างล่างด้วยว่าเป็นยังไง เขาให้ถอดรองเท้านะครับ <laughs> ตอนนี้แดดไม่ร้อนผมก็น่าจะถอดนะถ้ากลางวันไม่ถอดแน่นอนครับ เคยสัมผัสแล้วกับความ ร้อนแบบละอุ เดี๋ยวถึงขั้นบนผมจะให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยแต่ละชั้นก็ สามารถ เข้าทำบุญได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ วัดยังไม่เปิดผมขึ้นมาอยู่ที่ชั้นที่1แล้วครับ ยอดเจดีย์นี้จะมี3ชั้น เดี๋ยวผมจะ ขึ้นชั้นบนแล้วก็จะ เดินให้ดูเลย ว่าเป็นยังไง กำลังเดินขึ้นนะ จะไปเดินรอบทีเดียวที่ชั้นบนนะครับ ให้ชมวิวด้านล่างด้วย ก็หน้านี้เป็น หมอกมนมนมัวมัวก็คือค่า PM 2.5 ที่เขาพูดนั่นแหละครับ <coughs> ที่จริง มันมีมานานแล้วค่า PM แบบนี้ ครับ ผมไกล ถึงชั้นสูงสุดแล้วครับ ก็เป็นจุดชมวิวธรรมชาติ ของที่นี่ได้เลยครับ ก็เป็น หมอกมัว ค่า PM จุดสอง 2.5 อะไรประมาณนั้นแหละ เนี่ยให้ดูรอบๆบริเวณ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้หน้าแล้งมันก็ เป็นแบบ อากาศแห้งแล้งอยู่ นี่ก็คือ บรรยากาศที่วัดถ้ำเขาปาง เขาได้อยู่ด้านหลังภูเขา มีคนขึ้นมา พ่อลูก ทางด้านบนผมเดินรอบหมดแล้วนะครับ จะให้ดูวิวคร่าวๆก็ สรุปแล้วฤดูนี้มันมองไกลมันไม่ใช่หมอก นั่นแหละที่เขาบอกว่าค่า PM 2.5 มันไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพนะครับ ดูแสงของดวงอาทิตย์ ก็สมัยผมเป็นเด็กก็เห็นแล้ว ให้แบบนี้แต่ก็เพิ่งมาตื่นตัวกัน สาเหตุที่เป็น แบบนี้ก็ น่าจะเป็นอากาศข้างบนมันหนาวมันเย็นครับ แล้วก็บีบ ให้หมอกฝุ่นควันนี้ลอยอยู่ข้างล่างมันไม่ขึ้น สู่ ห้วงอวกาศชั้นโอโซนมันขึ้นไปไม่ได้มันก็เลยลอยอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็คือคร่าวๆของวัดถ้ำเขาปางนะครับ ถ้าใครไม่เคยมา ก็ทางผ่าน ระหว่างอำเภอชัยบาดาลไปอำเภอศรีเทพครับ ก็อยู่ประมาณนี้ทางผ่าน กลับบ้านพอดีครับแล้วก็ศรีเทพด้วยครับ ผ่านดู เพื่อนๆเข้ามาก็ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วยนะครับ ผมก็เดินกลับลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงไปจุด ที่บริเวณวัด ศาลาการประเรียนอันนี้คือขึ้นมาทางยอดเจดีย์ของวัดถ้ำเขาปาง ครับลงไปทำบุญเสร็จแล้วก็ จะ ประมาณว่า กลับเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือวัดถ้ำเขาปางนะครับ ที่จังหวัดลพบุรี เขตอำเภอชัยบาดาลครับ